Tips and Tricks by ร้านยาเตียเจริญค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันสุภานันท์มนกุณีเภสัชกรประจำร้านยาเตียเจริญเภสัช 25 วันนี้มาพบกับรายการ Tips and Tricks ค่ะ เหงือกบวมเหงือกอักเสบเกิดจากอะไร โรคเหงือกอักเสบอาจจะฟังดูไม่อันตรายนะคะ แต่ถ้าหากปล่อยทิ้งไว้ไม่ดูแลทำความสะอาด ปล่อยให้คราบพลัคและหินปูนเกาะอยู่บนฟันนานเท่าไหร่ ก็จะทำให้เหงือกเกิดการระคายเคืองและอักเสบได้ค่ะ ซึ่งก็จะทำให้เกิดอาการเสียวฟัน เหงือกบวมแดง เจ็บเหงือกและเลือดออกขณะแปรงฟันได้ค่ะ ซึ่งถ้าหากเราทิ้งไว้ให้เหงือกอักเสบเป็นเวลานานยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะอาจจะนำไปสู่การพัฒนาเป็นโรคปริทันต์อักเสบได้ค่ะ วิธีรักษาเหงือกอักเสบด้วยตัวเองเมื่ออาการยังไม่รุนแรง หากอาการยังไม่รุนแรงก็สามารถทำการดูแลช่องปากเพื่อบรรเทาอาการต่างๆ ก่อนเข้าพบทันตแพทย์ ซึ่งวิธีทำการรักษาโรคเหงือกอักเสบด้วยตัวเองมีวิธีง่ายๆ ดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ แปรงฟันอย่างถูกวิธีด้วย Dental Pro Sensitive รุ่นถนอมเหงือก ขนแปรงนุ่มพิเศษรูปโดม อ่อนโยนต่อช่องปาก เหมาะสำหรับผู้ที่มีความบอบบางของเหงือก มีหัวแปรงขนาดเล็ก ด้ามจับที่ถนัดมือ สามารถที่จะแปรงฟันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขจัดคราบจุลินทรีย์และเศษอาหารได้อย่างทั่วถึงค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเหงือกร่น หรือมีแผลหลังจากการทำฟัน โดยจะต้องระวังอย่าแปรงฟันแรงเกินไปค่ะ นอกจากนี้นะคะ แนะนำให้เปลี่ยนแปรงสีฟันอย่างน้อยทุกๆ 2-3 เดือน โดยจะต้องเลือกแปรงที่มีขนอ่อนนุ่มค่ะ นอกจากนี้ค่ะ แนะนำให้ใช้ไหมขัดฟันทุกวัน ใช้น้ำยาบ้วนปาก กินอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ และเข้าพบทันตแพทย์ทุกๆ 6 เดือนค่ะ สุขภาพในช่องปากถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ โดยเฉพาะสุขภาพฟันและสุขภาพเหงือกค่ะ ดังนั้นเราควรรู้จักวิธีการดูแลที่ถูกต้อง เหงือกอักเสบนะคะ ส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันทำให้เกิดอาการระคายเคืองเหงือก ปวดเหงือก และอาจจะส่งผลทำให้เกิดอาการเสียวฟันและปวดฟันได้ค่ะ จนทำให้เราเนี่ยไม่อยากดื่มน้ำหรือว่าเคี้ยวอาหาร ส่งผลทำให้เสียสุขภาพ เสียบุคลิกภาพ และสูญเสียความมั่นใจค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทุกปัญหาสุขภาพเหงือกและฟัน สามารถป้องกันได้ถ้าหากเราดูแลฟันอย่างถูกวิธีค่ะ คราวหน้าจะมีทริคหรือผลิตภัณฑ์ดีๆตัวไหนมาแนะนำอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ